ลงไปปลุกข่อยไปปลุกซื้อปลุกแล้วก็ปิดประตูไว้
พี่บีจะมาเห็นอย่าง
แต่เก่านี่คือไปดึงไป
อ่ะ
อาดมาเร็ว
ลากเขาลงมา
ไม่เก็บผ้าเข่า
เนี่ยนิสัยบ่ดี
บอกกล้ามาบางหันเพิ่นฆ่าตะกอดกันอยู่
ทุกคนค่ะ
แล้วก็มามีแต่มาเขียดมาขมอีหยัง
โอ้โห
ดูคลิปแล้วอย่าลืมเข้ากลุ่มนะ
เราไม่ได้เครียดเขาก็
เอิ้นมาเก็บแนวกินจ้
คะ
คือเรียกมาช่วยเก็บ
าเขาลองลอง
<laughs> หยิบกล้องกันเฉย
ทุกคนค่ะ
โอ้
อันนี้แค่
เนาะ
นอกกลุ่มนะคะในกลุ่มปิดเลิศกว่านี้นะคะ
เจ้าอยู่ทางล่างเจ้าคือไม่ได้เว้าจังสี่ว่าหัน
ไปบ้างไหน
แต่ว่าแต่งตัวกับว่าเปล่าแต่งแต่ว่ากอดแต่กันอยู่หันข้าตะกอดกันอยู่หันว่าได้แต่งดอกมือนี่เจ้าว่า
โอ้ยบ่ได้ถือโทรศัพท์มาส่งให้ฉันแหน่
ดีแล้วดึงแขนไว้ ดึงแขนไว้
ส่งให้ฉันแหน่
โอ๊ย
รีบไปเอากล้องมา
ปิดประตู
เจ๊กี้ขออนุญาตเด้อ ฉันก็เห็นใจเธออยู่ดอก เมื่อนี้ฉันขอละ
ได้เงินเดือนนี้เนี่ยย่างเด้อ
ได้ยินบ่
ไม่อาจนี่สมควรซื้อทองให้ข่อยได้แล้ว
เออแมนอยู่
เออฉันกำลังได้
เออ
1,100มันเป็นจักเหรียญว่ะโอ้1,100เหรียญมันเป็นจักบาท
บาทพี่บีด
ปาด
ได้1,100มือว่านี้
1,700มือเดียวอ่ะ
บอหมายถึงวันร่วมกันเดือนเออมันจะ
รวมแล้ว
เดือนเดียวเนี่ย
ตัด
30,000กว่าหมดแล้ว
มันจะตัดวันที่20แมน
ฟ้าไป30,000 กว่าต้น
37,000
ทีนี้ได้กันมาก็พากูไปเลี้ยงโอมากาเสะด้วย
เออ
มึงเอาอยู่คนเดียวเลย
โอเมกาเสะเลยเหรอ กินโอเมกาเสะเลยแหละโอเมกาเสะ
แจวฮ้อนนั่นหลังเวทีก็ดีแล้วพี่เนาะ
ถ้าขวัญยางได้ไหม
เดี๋ยวหมูกระทะก็ได้อะ
แจวฮ้อนหลังเวที
อืม
ป้าอีนี่น่ะโอ้ยดีใจด้วย
ศิลปินวานสองอันว่าต้องใส่ดอกขอ2 เดือนสิไปซื้อไม้อันคือเอยแพ้วแม่ตัวละ70,000ฉันได้ว่าขัดซื้อมาแล้วเสียงดีก็ซื้อรถจังก็เลยบางที
อื ม
โอ้ยสิไปซื้ออหย่าง
ไม่อันคือเออฉันก็ว่ามันข่อยก็ว่ามันก็ใส่ได้อยู่
ก็
ก็อยู่นี่เขาก็เพิ่ม
ก็เนาะ
ดีแล้ว
มาสุ
เออไม่ชั่วนี่คือที่สุดแล้วเดี๋ยวมันสวิงแบบอันนี้ได้พร้อม
เพิ่มมา
ข่อยเห็นลูกน้องข่อยซื้อข่อยเลยบ่อยากซื้อ
บอกมันมีช่องใหญ่ตัวแล้วมันซื้อมากก็ได้
เออกูใส่ไม่ร่วมก็ได้แล้ว
ซอเฮาลองชุดบอหามันอันนี้
ปิดปิด
อยากหาให้เพื่อน เขาก็คิดถึงตัวเองเนาะไม่ใช่อะไร
จักมือนี่
มือเดียว กี่วันวันเดียว
แล้วก็มาเว้าอันยามนั้นก็มาเว้าว่า คันนั้นมีแฟนแล้วบ่ได้อยู่นำกันจักสิมีเฮ็ดหยังพะนะเอา
อีหลีเด้
บัดหลังก็ไล่เราไปงานบัดนั้นก็ไล่เรามาจัก โอ๊ย
อีหลีเด้ข่อยมัน ข่อยมี power อยู่เด้จริงๆคนที่มาเป็นแฟนข่อย
เจ้ามีแต่บอกข้อยว่าอย่าเหงาอย่าเหงาเจ้าของเหงาเองค่ะพอลอง
เต้นทีสิได้อยู่นำกันเด้เนาะ
คือว่าข่อยว่าว่าเมื่อเช้าล่ะ ความรักมันคือแรงบันดาลใจในการทำงาน
อื
เออ
คือแม่ยายอาร์ตติ
ม
แม่น
ก็มีบึงบ่ เราห้าวหาวได้เล่นตลกเดี๋ยวนี้
เฮาลองชุดบอ
เราเป็นวัยรุ่นขึ้นมาเลยแหมเจ้าของ
เมื่อเราเขินเราเขินอยู่ทั้งเวทีเห็นว่าเราย่างไปกับว่าเขิน
คันบ่ได้อยู่นำเฮานี่โพสต์นั่นโพสต์นี่โลดเรื่อง ข้อคิดชีวิตนี่มาโลด
อ๋อมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเอง
คิด คิดหลายว่ามีเวลาว่างอะ
ถ้าสมมติว่าอยู่ด้วยกันปุ๊บ จ้างเจ้าก็บ่เห็นโพสต์จักเที่ย
เอา
เอาอีหลีแม่นอีหลีข้อยเข้าใจเจ้าอยู่เฒ่าอีหลี
อ๋อก็ดีพอสั่นมีผัวกินฮอดเจ้ามีบุญแล้วเด้
เอา
ผัวฮักผัวหลงผัว